ข่าวเกาหลีในช่วงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ไปติดตามกับพัดใน Seoul Inside ครับ
มานะครับเราจะพูดถึงคูฮเยซอนนะครับแล้วก็อันแจฮยอนนะครับล่าสุดนี้ก็ได้แต่งงานกันจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็แม้ว่าจะไม่มีพิธีวิวาห์เหมือนใครๆนะครับแต่ว่าความรักก็เริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน ระหว่างคู่รักดาราดังนะครับอันแจฮยอนแล้วก็คูฮเยซอนก็จดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบถูกต้องตามกฎหมายเป็นสามีภรรยากันเมื่อ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับแต่ว่าการจดทะเบียนของทั้งคู่นั้นเนี่ยก็แปลกกว่าคู่อื่นๆครับเพราะว่างานนี้มีเพียงแค่สาวสวยคูฮเยซอนนะครับคนเดียวเท่านั้นที่เดินทางไปจดทะเบียนที่สำนักงานเขตกังนัมเนื่องจากฝ่ายชายนะครับก็กำลังติดถ่ายซีรีส์เรื่อง Cinderella and Four Knights ครับ เดิมทีทั้งคู่เนี่ยก็ตั้งใจจดทะเบียนวันที่ 21 พฤษภาคม ซึ่งก็เป็นวันคู่รักของชาวเกาหลีใต้ แต่ว่าเนื่องจากวันนั้นเป็นวันหยุดราชการ ทั้งคู่จึงต้องเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้น แล้วก็ตามหลักกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้แล้วนะครับ คู่รักสามารถนำบัตรประชาชนของตัวเองนั้นนะครับ ก็ไปยื่นเรื่องนะครับจดทะเบียนรวมถึงคู่ของตัวเองด้วยนะครับ ก็สามารถไปยื่นเรื่องได้เองเลย โดยสาวคนนี้นะครับคูฮเยซอนจึงเดินทางไปคนเดียว ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์ก็กล่าวว่าเธอเนี่ยก็มีอาการเขินอายที่ก็ต้องมาคนเดียว แต่ว่าก็ดูมีความสุขมากๆ และเธอก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอด้วย ส่วนวันถัดมานะครับ 21 พฤษภาคม ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทานข้าวกับครอบครัวเพื่อฉลองการแต่งงานแบบเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็แทนการจัดพิธีแต่งงาน จากนั้นคู่สามีภรรยาคนดังก็ได้เดินทางไปบริจาคเงินที่โรงพยาบาล Severance Children's Hospital ที่ย่านชินชอนนะครับ ซึ่งทั้งคู่เผยสาเหตุที่ไม่จัดงานแต่งงานเหมือนคู่อื่น เขาบอกแบบนี้ครับว่า พวกเขาอยากจะให้การแต่งงานครั้งนี้ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ โดยที่เลือกโรงพยาบาลเด็กก็เพราะว่าตอนที่ทั้งคู่ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Blood นะครับได้เห็นผู้ป่วยเด็กๆเนี่ยนะครับเราก็อยากจะมีส่วนร่วมมอบกำลังใจและความหวังให้ทุกคนสู้กับโรคร้าย จึงขอมอบเงินที่ทั้งคู่เตรียมไว้จัดงานแต่งงานให้กับทางโรงพยาบาล ซึ่งทางตัวแทนโรงพยาบาลก็ได้มารับมอบเงินบริจาค แล้วก็เผยว่าจะนำเงินไปสมทบทุนในการวิจัยเรื่องโรคของเด็กนะครับ แล้วก็สร้างส่วนพักผ่อนให้กับผู้ป่วยเด็กต่อไปครับ เธอผู้นี้นะครับคูฮเยซอนนะครับวัย 31 ปีก็โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่อง Boys Over Flowers ส่วนอันแจฮยอนนะครับวัย 28 ปี เป็นที่รู้จักกับการเล่นบทสมทบในซีรีส์สุดฮิต My Love from the Star โดยทั้งสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันระหว่างร่วมงานกันนะครับในซีรีส์เรื่อง Blood แล้วก็ทั้งสองคนก็คบกันแบบเงียบๆมาร่วม 1 ปีแล้ว นะครับก็น่ายินดีกับทั้งสองข่าวเลยด้วยนะ
ครับคือปกติเนี่ยเวลาฮันนีมูนเขาก็จะไปเที่ยวกันต่อซื้อตั๋วเครื่องบินแพงๆไปฉลองแบบสุดหรูใช่ไหมแต่ว่าการบริจาคเงินแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่ก็น่าทำเหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนนะครับผมว่าเลือกกันได้
ใช่ใช่ใช่ครับ เนาะ ครับ
นะครับรวมถึงขอบคุณเพลงจากทีมข่าวด้วยนะครับเพราะแล้วก็ขนลุกเลยเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือดูอินกับข่าวเลยทีเดียวน้ำตาเยิ้มเลย
ครับผม
ครับ